วันนี้จะเป็น บรรยาย วิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลข ครั้งแรกนะครับ อย่างที่คุยกันไว้นะครับคือเราจะไม่ เราจะไม่ อธิบายเนื้อหาอะไรแล้วนะครับคือทำโจทย์ให้ดูเลยนะแล้วก็เดี๋ยวแทรกพวกประเด็นสำคัญสำคัญเป็นตอนทำโจทย์เลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกลางๆชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวอาจจะ เอ่อ เหมือนกับ ขอแคปหน้าจอเช็คชื่ออะไรกันนิดนึงนะครับ รบกวนตั้งชื่อเป็นแบบนี้นะครับตั้งชื่อเป็น รหัสนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อชื่อตัวนะครับ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับก็ดูเพื่อนๆนะส่วนใหญ่ก็ก็จะทำไว้แล้วนะครับใส่ชื่อรหัสใส่รหัสแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเรียนกันก่อนนะครับ เอ่อเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงคือเรื่อง root of equation นะครับเรื่องการหารากของสมการนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ มันก็คือการแก้ระบบ การแก้สมการนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำได้ทั้งตัวแปรเดียวหรือว่าหลายตัวแปรด้วยซ้ำไปนะครับว่าเราจะเริ่มที่ตัวแปรเดียวก่อนนะครับแล้วก็ เอ่อเราจะทำ คือผมเตรียมเตรียมโจทย์มาเสร็จละสองข้อแหละแต่ว่า เมื่อคืนอัดเทปสำหรับวันศุกร์ไปแล้วอ่ะ ก็ปรากฏว่าข้อแรกนี่ล่อไปสองชั่วโมงไม่รู้ว่านี่เราจะได้ข้อเดียวหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราบรรยายได้แค่สองชั่วโมง ดูกันเลยแล้วกันนะครับ โจทย์ที่จะให้ดูเนี่ยมันมาจาก lecture note ผมนะครับ มันอยู่ ท้ายบทนะครับ อันนี้เห็น Word นะ อันนี้ผมพยายามจะเปลี่ยน lecture note ให้เป็น ให้เป็นหนังสือไม่มีเวลาเขียนสักทีนะครับ ข้อท้ายบทเนี่ย ผมจะเอาข้อ สองจุดหนึ่งเจ็ด มาให้ดูนะครับ ข้อนี้นะ นะครับแล้วก็เวลาผมทำอ่ะผมจะ อธิบายพร้อมกับการสอน Excel ไปด้วยนะครับ ส่วนที่บอกว่าจะพูดไทยปนอังกฤษอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวค่อยชั่วโมงถัดๆไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมึนซะก่อนนะครับใส่ไปทุกอย่าง อันนี้ผมก็ไปหยิบเอานี่ครับ ไปหยิบเอาไฟล์ที่บอกว่าให้ดาวน์โหลดไปอ่ะไฟล์ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ ตัวแปรเดียวเป็นการหารากของสมการตัวแปรเดียวนะครับผมจะใช้อันนี้แหละในการ ในการทำโจทย์ให้ดูนะครับ ก็เคลียร์ของเก่าไปก่อน ผมก็แทรกบรรทัดนะครับ วิธีวิธีแทรกบรรทัด ผมไม่แน่ใจว่าคุณใช้ Excel กันคล่องแค่ไหนนะ อย่างผมเวลาจะแทรกบรรทัดก็คือผมมาคลิกที่หัวแถวเลยใช่ไหมครับ แล้วผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กด insert นะครับ ถ้าอยากจะกดหลาย ๆ ถ้าอยากจะแทรกหลาย ๆ ครั้งก็ ก็จะไฮไลท์ไปทีละหลายๆบรรทัดก็ได้ หรือว่าผมใช้วิธีกดคีย์ที่ เอ่อเป็น hotkey ครับ กด เอฟ สี่ อะนะครับ มันก็จะเหมือนกับทำคำสั่งเดิมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แทรกๆไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอกโจทย์มาใส่ วิธีลอกโจทย์ผมก็ใช้แบบนี้ครับ ใช้ snipping tool นะครับของ Windows นี่แหละนะ ตัดรูปครับนะครับ สบายมากเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ copy and paste นี่แบบหมูมากนะครับ โอเคนะจัดอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นไปทิ้งไว้ในไลน์ให้นะครับ คุณจะได้เอาไปเล่นย้อนหลังได้นะครับอ่ะทีนี้ถ้ามี Excel มีอะไรนะครับ ก็ลองลองเปิดไฟล์นี้แหละครับ ไฟล์ตัวอย่างผมนี่แหละ แล้วก็แก้แก้ตามกันไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ถนัดจะดูอย่างเดียวก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนไปทบทวนก็ค่อยไปเล่นซ้ำก็ได้อ่ะลองดูโจทย์ก่อนนะครับเอ่อเขาบอกว่าพื้นที่ส่วนของวงกลมนะครับ ตรงนี้นะ ตรงที่ถูกคอร์ดมันตัดเนี่ยนะครับ ตรงแรงเงาเนี่ย ซึ่งมันครอบคลุมมุมเทตาเรเดียนนะครับ ก็คือเนี่ยกวาดกวาดด้วยมุมเรเดียนไปเนี่ยนะครับ ด้วยมุมเทตาไปเนี่ยคำนวณได้จากสมการนี้นะครับ พื้นที่เท่ากับ r กำลังสองคูณกับเทตาลบไซน์เทตานะครับ หารด้วยสอง โดย r จะเป็นรัศมีนะครับ a เป็นพื้นที่ที่เราต้องการหานี่แหละนะครับ ทีนี้ถ้า r มันเท่ากับห้าเซนนะครับ รัศมีเท่ากับห้าเซน แล้วก็พื้นที่ที่เป็นคอร์ดพื้นที่ภายภายในเส้นคอร์ดเนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ตารางเซนนะครับ เขาให้หาว่าเทตามีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยให้ใช้วิธี false position นะครับ แล้วก็ให้ใช้ศูนย์กับพายส่วนสามเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ให้ความผิดพลาดที่ยอมรับได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้วงเล็บข้างหลังนี่คือเฉลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเริ่มทำการหารากของสมการเนี่ยนิยามสั้นที่สุดที่เราบอกก็คือถ้าเราจัดรูป f(x) เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ รากของสมการก็คือค่า x ที่ทำให้ f(x) เท่ากับศูนย์นั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นค่า x ที่เป็นคำตอบของสมการนั่นแหละ ทีนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ขั้นตอนนะครับ ไล่ step การทำงานเนี่ย step แรกที่เราต้องทำก็คือ เราต้องจัดรูปสมการเราให้มันเป็น ให้มันเป็น fx เท่ากับศูนย์ซะก่อน ถึงจะเริ่มใช้กรรมวิธีได้นะครับ ทีนี้โจทย์บอกให้ทำวิธีเดียวเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาโจทย์ข้อนี้ทำทุกๆวิธีนะครับ ก็วิธีที่เราพูดถึงกันก็จะมี bracketing ใช่ไหมครับ ที่มี bisection กับ false position นะครับ อันนี้เราจะใช้ค่าเริ่มต้น สอง ค่าใช่ไหมครับ ตอนเลือกตอนแรกเนี่ยสำคัญก็คือ เราต้องเลือกให้มันคร่อมคำตอบก่อน แล้วหลังจากนั้นก็บีบเข้าหาคำตอบนะครับ ด้วยการตัดช่วงที่ไม่คร่อมคำตอบทิ้งไปนะครับ อันนี้อันนี้คือ สอง วิธีแรก bisection กับ false position ส่วนวิธีกลุ่มหนึ่งจะเป็น open method นะครับ ก็ใช้ค่าเริ่มต้น หนึ่ง ค่านะครับ แล้วก็ ใช้การคำนวณแบบวนรอบนะครับ ก็วนไปเรื่อยๆ จนกว่า จะลู่เข้าหาคำตอบหรือว่าจนกว่าจะ converge นะครับ อันนั้นเราก็จะมี one point iteration หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีตระกูล Newton Raphson นะครับ ซึ่งมันก็จะตั้งต้นตั้งแต่ Newton Raphson นะครับ secant แล้วก็ modify secant นะครับ มันก็จะไล่กันไป โอเคอ่ะโจทย์เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาพื้นที่ หนึ่งจุดสอง แทนเข้าไปตรงนี้ เราเอา r เท่ากับ ห้า แทนเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้สมการตัวแปรเดียว คือมี theta เป็นตัวแปรตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เเริ่มต้นจะใช้วิธีไหนก็ทำไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองจัดรูปก่อนนะ ถ้าเกิดเราจะทำตัวนี้นะครับ เราพิมพ์สมการใช่ไหมเรากด insert สมการนะครับ เอ่อ เอาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาพิมพ์เองก็ได้ นะครับ อ่ะสมการที่เขาให้มาเนี่ย มันคือ r square กำลังมีเศษส่วนใช่ไหมครับ เราก็ไปคลิกพิมพ์ สมการแบบเศษส่วนแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น r ยกกำลังสอง r ยกกำลังสองต้องมาพิมพ์ตัวนี้นะครับ r นะครับ ยกกำลังสอง แล้วก็คูณอยู่กับวงเล็บนะครับ ในวงเล็บนี้มีเทตาลบไซน์เทตา เทตารู้สึกจะต้องมาหาในนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ลบด้วย มีฟังก์ชันนี่นี่ฟังก์ชันไซน์นะครับนี่ ไซน์ของเทตานะครับ ปั๊บโอเค ตัวล่างเป็นสองนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวละเอาออกไปนะครับ นี่คือสมการตั้งต้นเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องจัดให้มันเป็น อะไรนะ ให้มันเป็น fx เท่ากับศูนย์นะครับ x ของเราตัวแปรที่ไม่รู้ค่าของเราเนี่ยก็คือ ตัวเทตานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องย้ายทุกอย่างไปไว้ข้างหนึ่งให้หมดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผม copy ลงมาก่อนนะ วิธี copy นะครับ ก็คือเนี่ยเราคลิกวัตถุใช่ไหมครับ คลิกตรงขอบขอบมันเนาะ แล้วก็ กดอะไรนะ กดเมาส์คลิกซ้ายค้างนะครับเพื่อหยิบมันนะ แต่ว่าเราหยิบแบบกด Control ค้างไว้ด้วย มันก็จะเป็นการ Copy นะครับ โอเคไหม แล้วก็ถ้าจะ Copy แบบลากให้มัน เรียกว่าเป็นแนวเดียวกันลงมาเนี่ย ก็ให้กด Shift พร้อมกันไปด้วยนะครับ มันก็จะล็อกอย่างนี้เลยเนาะ โอเค อ่ะทีนี้ผมก็จะแก้ ผมจะย้าย A ไปอยู่อีกข้างหนึ่งใช่ไหมก็ ข้างนี้ผมตั้งเป็นนี่แล้วกันนะ ตรงนี้จะเป็น fx ของผมนะครับ แต่ x ของผมมันเป็น theta ใช่ไหม ก็ใส่เป็น theta ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่นี้นะครับ แล้วก็ย้าย a ไปลบใช่ไหมครับ ย้าย a ไปลบ นะ ก็จะเป็นลบ a นะครับ แล้วก็เท่ากับ ศูนย์โอเคไหมครับ เนี่ยผมได้ร้อยแล้วนะ ตัวฟังก์ชันตั้งต้นผมนะครับ อ่ะโอเคไหม อันนี้เป็นการตั้งต้นนะครับ เตรียมทำวิธีต่างๆได้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ ถัดไปก็ไปดูวิธีแรกเลยนะครับ